สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่า กระตุ้นกรมราชทัณฑ์ ทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษต้องชี้แจงให้ชัด เนื้อหาใจความนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับ ใช้ชื่อตอนว่ากรรม กอไก่ รอเรือรอเรือหรือว่ารอหันแล้วก็มอม้านะครับ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ ตามหลักเนี่ยนะครับ โทษติดคุก8ปีเนี่ย มันจะต้องมีด่านให้ผ่านก่อนด่านที่1ด่านที่2แล้วก็ด่านที่3ด่าน1ใน3ของโทษคดีแรกคือ3ปีต้องผ่านตรงนี้ก่อนคือ1ปี จึงจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ เมื่อถูกนำตัวเข้าเรือนจำพิเศษถูกกักขังที่สถานพยาบาลซึ่งอยู่ในแดน7ส่วนใหญ่ผู้ต้องขัง มักจะเป็นผู้ต้องขังกองนอกมีหน้าที่ลอกท่อนะครับ เมื่อไปทำงานแล้วเนี่ยก็จะได้ลดโทษแบบวันเว้นวันซึ่งนักโทษใฝ่ฝันกันเหลือเกินนะครับอยากจะไปลอกท่อที่สุดเพราะว่า1เดือนเนี่ยได้ลดโทษเหลือติดคุกแค่15วันนี่นะครับ เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย คงต้องแยกพิจารณาเป็นรายคดีไป คดีของคุณทักษิณเนี่ยมี3คดี แต่ก็ต้องผ่านการติดคุกก่อนแล้วครับเพราะฉะนั้นการขอพระราชทานกรมราชทัณฑ์เนี่ยต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับว่าจะเริ่มจากโทษคดีแรก3ปีก่อน เมื่อครบแล้วจากนั้นจึงจะมาเข้ากระบวนการของคดีที่2แล้วก็คดีที่3รวมอีก5ปีด้วยกัน อาคารพยาบาลแดน7เนี่ยนะครับ มีผู้ต้องขังอยู่ที่นั่นหลายคนอย่างนายราเกศศักเสนา นายวาสนาเพิ่มลาภ นายปริญญานาคชตรีไผ่ดาวดินแล้วก็เพนกวินตลอดจนนักการเมืองหลายคนที่ถูกคุมตัวมาก่อน ช่วงนั้นเนี่ยจะมีแยกซอยเป็นห้องเล็กๆเพื่อคุมขังแต่เดี๋ยวนี้ปรับปรุงยกชั้น2ของอาคารให้เป็นที่กักขังนักโทษที่ชื่อว่าทักษิณคนเดียวนะครับ เมื่อทักษิณกลับไทยเนี่ยก็ได้โรคสุขภาพจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์พบว่าเป็นโรคประจำตัวถึง4โรค คือโรคหัวใจโรคปอดอักเสบ โรคความดันโลหิตสูงและก็โรคกระดูกสันหลังเสื่อม ซึ่ง พูดกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยหนักหนาสาหัสนะครับถึงกับต้องมีหมอแล้วก็พยาบาลประจำเอาไว้คอยดูแลเป็นพิเศษกันเลย อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ มีรายงานข่าวด่วนจากนายสุทธิชัยหยุ่นแล้วก็ The Standard News พร้อมกับมติชนออนไลน์ซึ่งระบุตรงกันนะครับว่าทักษิณ มีอาการป่วยกำเริบครับ ต้องย้ายด่วนมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งกลางกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง ของคืนวันที่ 22 สิงหาคม ต้นวันที่ 23 สิงหาคม ก็มีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดแล้วครับจนกระทั่งตอนสาย กรมราชทัณฑ์ก็ออกมายอมรับครับว่าข่าวนี้เป็นความจริง เป็นความจริงที่ส่งตัวทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละครับ